ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆมาทำ ห่อหมกปลานะคะ ก็เป็นส่วนผสมของปลาเนาะค่ะเนาะ มีปลา มีพริกแกง อันนี้ปลาบดนะคะ ยายเอาไปบดเด้อพี่น้องยายเติมน้ำลงไปในเครื่องบดมันก็เลยเป็นน้ำสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาล พริกซอย ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไข่ไก่3 ฟอง ใบโหระพานะคะ น้ำปลา เอ้ยนี่ซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผักกาดหอมลวกนะคะยาไปลวกแล้วเนาะ แล้วก็ยายใส่พิมพ์ไว้เรียบร้อย มี กะทิเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มีกะทิ อันนี้ก็คือ กะทิ หัวกะทิเนาะค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้ายายเอาไว้ทำเป็น กะทิ เขาเรียกอะไรนะ ราดหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปนะคะ ยายก็สิใส่ พริกแกงค่ะเพื่อนๆ ตีให้มันละลายเนาะ เดี๋ยวยายขอตีก่อนเด้อคนกันเด้อพี่น้องเด้อ พอพริกแกงละลายแล้วยายก็สิใส่ น้ำปลานะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวเนาะ กับน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ รสชาติแล้วแต่ ใครชอบรสจัดรสอะไรนะคะเพื่อนๆ แต่ยายก็สิใส่เนื้อปลาที่ยายบดไว้เนาะ เนื้อปลาที่ยายบด ให้กะสิคนพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ห่อหมกปลา ก็ใส่กะทิลงไป ใส่ใบมะกรูด แล้วก็แบ่งไว้โรยหน้านิดนึง พริกยายก็จะใส่ไปนิดเดียวเพราะว่าแฟนยายกินด้วยแกชอบมากห่อหมกปลา นี่แหละค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป ใส่ใบโหระพาแล้วยายก็สิใส่ปลาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ปลาที่เป็นชิ้นเนาะ เราเอาส่วนหนึ่งไปบดค่ะพี่น้อง เพื่อให้มันเข้มข้น ก็คนแค่ให้มันเข้ากันแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สีก็ยายก็อยากให้มันแดงกว่านี้อยู่ จะใส่พริกแกงเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนลาวกินนำ มักมักเด้นี่ห่อหมกปลานี่ ยายสิเฮ็ดจั่งใดวะติ ยายบ่ได้เอาไปหมกเด้อพี่น้องเด้อ ยายจะเอาเข้าตู้อบนะคะ แล้วก็เอาพิมพ์มาเลยค่ะ อันนี้ผักที่ยายเอาไปลวกไว้แล้ว ลวกเอาน้ำมันออกนะคะ นี่ ก็แค่นี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาดู ค่อยมาเบิ่งว่าตอน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวยายจะทำวิธีตอนที่ยายเอาเข้าเตาอบให้ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอแป๊บ ยายก็สิใส่กระดาษฟอยล์นะพี่น้อง มาปิดปากเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วยายก็ใช้กระดาษฟอยล์นะคะ มาปิดเนาะ ยายก็สิเจาะให้เพิ่นเป็นรูแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ระบายอากาศ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ยายก็สิเอาน้ำใส่ถาดนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาถาดนี่ลงไปค่ะพี่น้อง ถาดนี้ลงไปเลย เอาน้ำหลายโพดเลย โอ้ย ยายก็เอาถาดใส่น้ำ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายก็สิเอาไปเข้าเตาอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนนั้นเฮาค่อยมาจอบเบิ่งเอาพี่น้อง มาค่อยเช็คเอาค่ะพี่น้องว่ามันสุกหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวยายเอานี่ไปเข้าตู้กันเด้อพี่น้องเด้อ ก็อบไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาพ้อกับยายแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเอิ้นห่อหมกหรือว่า อบ <laughs> ห่อหมกบ่พี่น้อง โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็มาเจอกับยายแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยค่ะ